สวัสดีครับวันนี้ผมพามาชม คาเฟ่สวยๆงามๆครับคาเฟ่ตัวนี้ อยู่พิกัดคลองสิบหกองครักษ์จังหวัดนครนายกครับเป็น ที่ดินที่ติดคลองนะครับนี่ครับเราจะมานำเสนอ เรื่องการทำพื้นที่ส่วนเกินมาจากคลองนะครับเป็นพื้นที่งอกครับที่เขาว่าเรียกพื้นที่งอกครับหรือพื้นที่ของชลประทานครับ ซึ่งเป็นระยะล่นเข้ามาที่แปลงที่ดินประมาณสิบห้าเมตรครับจากคลองเข้ามาที่จากหลักหมุดไปครับ นี่ครับตัวนี้จะเป็น terrace นะครับทางดูคลองเขาทำเป็นพื้นที่ใช้สอยครับ มีสามารถทำ ไว้จุดเช็คอินถ่ายรูปคาเฟ่ทำเป็น จุด landmark แลนด์หนึ่งของในบ้านสวนริมคลองได้ครับผมก็จะมานำเสนอนี่ครับเรื่องการทำ terrace ยื่นออกมาจาก พื้นที่นะครับเข้าไปที่น้ำครับสามารถ ทำเป็นพื้นที่ส่วนตัวได้ครับ แต่ตรงนี้เป็นถือว่าเป็นพื้นที่ของชลประทานนะครับแต่ว่าเราใช้ใช้สอยได้เพราะเราอยู่ในบริเวณเขตพื้นที่ของเรานะครับพื้นที่ดิน แปลงตรงนี้ก็ หน้ากว้างก็ประมาณสี่สิบเมตรนะครับ นี่ครับ ลึกก็ประมาณ แปดสิบเมตรเข้ามาที่แปลงที่ดินครับ แปลงนี้ก็สวยมากๆนะครับ พิกัดอยู่ที่ดูคลองคาเฟ่นะครับคลองสิบหก นี่ครับ สวยงามมากๆครับ ทำเป็นจุดจุดเช็คอินได้นะครับพื้นที่ที่ว่าติดคลองครับติด คลองชลประทานคลองน้ำธรรมชาติ นี่ครับผมก็ขายที่ดินที่เกี่ยวกับติดคลองหลายแปลงนะครับถ้าคุณลูกค้าที่สนใจแปลงที่ดินที่ติดคลองแบบนี้ครับติดต่อหรือทักผมมาได้นะครับอาร์ตครับศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด สี่ แปด แปด ศูนย์นะครับสวัสดีครับ